ทะทรงสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์ขอน้อมศิรการกราบแทบพยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้ารายการกฤษนะเวิลด์ร่วมแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ส่วนแขกรับเชิญในสัปดาห์นี้เป็นสาวญี่ปุ่นหัวใจไทยเธอรักเมืองไทยเธอรักคนไทยและที่สำคัญเธอรักในหลวงของเราคุณฮิโรโกะ ยามากิชิสาวญี่ปุ่นหัวใจไทย
สวัสดีครับคุณฮิโรโกะคร
สวัสัดีค่ะ
บ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าโอไฮโยโกไซมัสครับคุณฮิโรโกะครับ
โอはようございますใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
คุณฮิโรโกะก็เป็นชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งที่อยู่เมืองไทยมายาวนานเกือบ10 ปีสิครับใช่ไหมครับกี่ปีนะครับ
ค่ะ 8 ปีค่ะประมาณ
โอ้โหดังนั้นคุณฮิโรโกะต้องรับรู้ติดตามเรียกว่าซึมซับ
ค่ะ
ข่าวใหญ่สำคัญของคนไทยที่สุดในยามนี้ก็คือข่าวสวรรคตของในหลวง
ในหลวง
คุณฮิโรโกะรับรู้ข่าวยังไงบ้างครับ
ก็คือรับรู้จากเพื่อนๆนะคะตอนแรกๆก็แบบเพื่อนๆหรือว่าแบบก็ตอนแรกๆก็ท่านก็ วันหนึ่งไม่ค่อยสบายแล้วก็มีข่าวออกมาว่าใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบทุกคนก็ โอ้ร่วมมือกันเพื่อที่จะแบบ แสดงความเคารพ ต่อท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูก็แบบเคารพประชาชนทุกคนที่แบบร่วมมือกันดีแล้วก็ตอนนี้ก็แบบโอ้โหมีจิตอาสาเห็นจิตอาสาแบบชัดเจนว่าทุกคนก็ไปออกไปสนามหลวงแล้วก็อะไรคะเก็บขยะบ้างหรือว่าแบบ
ครับ
เสิร์ฟพวกอาหารบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
เห็นอย่างตัวคุณฮิโรโกะเองก็ไปที่สนามหลวงที่พระบรมมหาราชวัง
ใช่ค่ะหนูก็ไปมาแล้วใช่ค่ะ
เพื่อไปร่วมแสดงความอาลัยถวายความอาลัยยังไงบ้างครับตอนนั้นไปครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นไปกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นช่างภาพอะค่ะเขาก็แบบแนะนำให้ไปด้วยกันแล้วก็แบบหลังจากนั้นที่เราก็ไปเองได้แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นครับไปสัมผัสบรรยากาศณเหตุการณ์ในขณะนั้นนี่รู้สึกไงบ้างครับ
คือยิ่งใหญ่คือแบบ คือที่เราก็รู้สึกว่าตอนนี้แบบ unity เห็น unity ของประชาชนคนไทยทุกคน อืม
ครับ เห็นพลังรักสมัครสมานสามัคคี
ค่ะ
ของคนไทยทุกหมู่เหล่าเลยนะครับ
สามัคคีของคนไทย ใช่ค่ะ
จะว่าไปแล้วไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยก็มีสถาบันพระมหากษัตริย์คล้ายๆกันเลยถูกไหมครับแล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมายาวนานนับร้อยปีดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีงามสวยงามยิ่งใหญ่นะครับแล้วคุณฮิโรโกะได้เห็นกิจกรรมจิตอาสา
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ในการถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่เยอะเลยครับ
เยอะมากเลยค่ะฮิโรโกะแบบฮิโรโกะประทับใจมากๆตอนที่ฮิโรโกะครั้งแรกที่หนูไปแสดงความเคารพแสดงความอาลัย ใช่ไหมคะที่ราชวังตอนนั้นก็แบบเห็นโอ้ยคนก็แบบให้น้ำหรือแบบ หรือว่าแบบขี่มอเตอร์ไซค์ให้ไปส่งที่ใช่ค่ะรับส่งฟรี
อ๋อฟรีรับส่งฟรีและมีข้าวอาหารเครื่องดื่มมาแจกกันเยอะมากเลยนะครับ
ข้าวขนมใช่ค่ะเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อครับ
อืม
นี่ครับก็เป็นถือว่าประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครั้งสำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับแล้วคุณฮิโรโกะส่วนตัวเนี่ยมีความประทับใจ
น้ำใจ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ในพระราชกรณียกิจของในหลวงของคนไทยยังไงบ้างครับ
คือฮิโรโกะก็ได้ยินจาก เพื่อนๆหรือว่าแบบได้ยินข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าท่านเป็นคน ท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าอะไรคะทำโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ซึ่งเป็น
อ่า
Royal Project หรือว่าแบบแต่ก่อนก็ตอนภาคเหนือที่แบบ
ครับ
ยาเสพติดเยอะก็เขาก็เปลี่ยนเป็นฟาร์มทำพวกอะไรคะ
อืม ทำเกษตร
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ปลูกพืชผักผลไม้อย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็ถ้าไม่มีน้ำขาดน้ำก็เขาก็ทำ สระน้ำเรียกว่าอะไรคะ
อืม
dam ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ dam
ครับเขื่อน
ใช่ค่ะ
อ่า
เอ อ คือหลายๆเรื่องแต่ว่าที่หนูประทับใจมากๆก็คือหนูก็ได้ยินจากคุณยายของฮิโรโกะเองอะค่ะ
ครับ
ว่าคือเคยมีทะเลาะกันหรืออะไรสักอย่างในประเทศไทยสองคนผู้ชายสองคนหรือ
อ๋อเรื่องการเมืองเรื่องความขัดแย้ง
อะไรสักอย่างค่ะแต่ว่าในหลวงพูดปุ๊บ
ภายในประเทศ
ท่านพูดปุ๊บ จบ
หยุดเลยสงบเลยอ๋อ
หยุดเลยค่ะใช่ก็คือท่านก็แบบ มีความเรียกว่าอะไรคะ ทุกคนก็เคารพก็เลยถ้าท่านพูด ก็ทุกอย่างก็จะ
อ๋อ
ทำให้มัน
สงบเรียบร้อยไปได้
สงบ ค่ะเรียบร้อยไปได้
นี่คือ พลังแห่งพระบารมีพระองค์ท่านโดยแท้เลยนี่ก็คือคุณนิโรโกะก็สัมผัสได้เลยไม่ได้เป็นชาวต่างชาติจริงก็ทั่วโลกกันนะครับเอ๊ะอย่างนี้อย่างข่าวสวรรคตหรือว่าเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณนิโรโกะติดตามจากสื่อยังไงฮะสื่อญี่ปุ่นหรือว่าสื่อนานาชาติหรือว่าสื่อไทยเลยครับ
สื่อไทยหรือว่าพวก Facebook ของเพื่อนเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีร้องเพลงกันนะวันไหนวันไหนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบอ๋อถ้าสนใจก็หนูก็แบบ
อ๋อ อ๋อ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้ครับเราก็ได้ติดตามจากก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสื่อออนไลน์ครับใช่ไหมฮะ
สื่อออนไลน์โดยส่วนใหญ่ค่ะหรือว่าบางทีก็แบบถ้าอยาก
อ๋อ ครับ
จะหาพวกข่าวลึกซึ้งหมายถึงว่าลึกๆมากกว่านี้ก็หนูก็หาเป็นภาษาญี่ปุ่นบ้างแต่ก็ภาษาไทยน่าจะดีกว่าใช่ไหมคะก็เลย
อ๋อ
ติดตามข่าวของเพื่อนเพื่อนมากกว่าเพื่อนที่แบบข่าวที่เพื่อนแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงแล้วประเทศไทยกับญี่ปุ่นก็ผูกพันกันแน่นแฟ้น เพราะอย่างหนึ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็มีความสัมพันธ์กลมเกลียวกันอย่างมาก อย่างเช่นเรื่องปลานิลซึ่งเป็นปลาพระราชทานจากสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะทรงจัดส่งเข้ามาทูลเกล้าถวายในหลวงเมื่อพ.ศ.
2508 หรือกว่า 50 ปีมาแล้วนั่นเองครับ
ว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นสมัยเก่าๆเขาก็นำปลานิลมาให้กับท่านค่ะเพราะว่าท่านหรือว่าในสมัยนั้นนะคะในประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องโปรตี
อ๋อครับ อ๋อครับ
นซึ่งโปรตีนมันแบบต่ำกว่าคือแบบไม่ค่อยได้รับ
สารอาหาร
ประทานใช่ค่ะโปรตีนค่ะก็เลยเขาที่ญี่ปุ่นเขาก็จักรพรรดิที่ญี่ปุ่นเขาก็นำปลานิลมาให้ใช่ค่ะ
โปรตีน อ๋อปลานิล มาถวาย นี่ให้กับ
ให้กับในหลวงใช่ค่ะ
ในหลวงของคนไทยนี่นะครับท่านก็เลยนำมาขยายเพาะพันธุ์แพร่พันธุ์จนกลายเป็น
ค่ะ
อาหารหลักของคนไทยอย่างหนึ่งเลยแหละโอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็เป็นสิ่งที่สะท้อนแสดงถึงความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่าง
ของคนไทย ค่ะ ญี่ปุ่นกับใช่ค่ะ
ราชวงศ์ไทยนะครับกับจักรพรรดิของญี่ปุ่น
กับ จักรพรรดิของญี่ปุ่น
อ๋อครับ เอ๊ะอย่างนี้คุณฮิโกะนี่ร้องเพลงในหลวงนี่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ฮิโรโกะกำลังฝึกร้องเพลงภาษาไทยอยู่เพราะว่าซึ่งภาษาไทยเนี่ยมันพูดอย่างนี้ก็พอเข้าใจรู้เรื่องใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าโอ้โหในเรื่องร้องเพลงนี่การร้องเพลงนี่มันต้องฝึกอะค่ะก็เลยตอนนี้เราก็กำลังฝึกที่
ครับ อ๋อ
โรงเรียนร้องเพลงแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังฝึกเพลงของในหลวง
ครับ โอ้เดี๋ยวลองร้องให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเพลงชื่อในหลวงของแผ่นดินนะคะ ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้มากล้นบุญคุณทวีระลึกในความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใครฉันจะไม่ ลืม
โอ้โห เสียงเยี่ยมมากเลยครับ <laughs> คุณลิโกครับนี่ที่เกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมนึกถึงฟรานซิสยิป
ค่ะ
เจ้าของเสียงเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะครับ
อ๋อ
เคยฟังใช่ไหมฮะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
โอ้เราไปฟังนะโอ้โหมีพลังแล้วก็ดูมันนุ่มในทีด้วยนะครับพอเยี่ยมมาก
ค่ะ ไม่แต่หนูก็กลัวว่าเมื่อกี้แบบร้องเพลงแบบผิดอาจจะแบบผิดเนื้อเพลงบางส่วนบ้างนะคะน่าจะ
อ๋อ ครับ แต่นี่แหละครับมาก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของคุณฮิโรโกะด้วยใช่ไหมครับเขาชอบร้องเพลงครับ
<laughs> ชอบร้องเพลงค่ะ
แล้วเคยออกอัลบั้มเพลงอะไรมาบ้าง ขนาดไหนหรือยังครับ
อ๋อยังค่ะตอนนี้ก็แบบแต่ก่อนตอนประมาณอายุ20ก็แกรมมี่โปรดิวเซอร์แกรมมี่คนนึงเขาก็แบบสนใจที่จะแบบให้ฮิโรโกะเดบิวต์ในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นก็ภาษาก็ยังไม่แข็งแรงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตอน้นี้ก็กำลังฝึกอยู่ค่ะยังไม่
อ่า โอ โอ้งั้นตอนนี้ผมว่าพร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วอยากให้แกรมมี่ติดต่อมาอีกทีนะครับ
อ่ะโปรดิวเซอร์เพลงท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนช่วงหน้าเรามาดูจุดเริ่มต้นทำไมเธอถึงรักและหลงเสน่ห์เมืองไทยขนาดนี้ กลับมาพบกันช่วงหน้าครับ